นี่นะทุกคน เซ่ มา ซูซี่ มึงเด้อมึงเด้อ โอ้ย นี่เนาะทุกคน ขี้ดิน อืมเดี๋ยวนกจิตักขึ้นมาให้เบิ่ง เป็นตาแสบขนาดเลย มึงนะ นี่เนาะทุกคน สบายดีวันนี้ก็มาพบพ่อกับนกอีกแล้วเด้อทุกคน พบพ่อนกคือเก้านี่แหละเนาะสาวหน้ามนคนอารมณ์ดีแห่งเมืองเสียงขวงนะจ๊ะ <laughs> มื้อนี้เนาะทุกคนนกจะพาทุกคนมากินอาหารจานเด็ดเนาะอาหารสุดแซ่บอาหารตัวนี้บ่ได้หาซื้ออยู่กันเลยง่ายๆเด้อพี่น้อง นอกจากว่ามันออกมาแล้วเราจึงได้กินนะนะ <laughs> มื้อนี้เนาะนกจิพาทุกคนมาต้มส้มน้องงัวนั่นเองเด้อพี่น้องพอดีว่ามื้อสวยนี่เนาะตรงงัวออกลูกค่ะนะและก็เลยว่าได้อาหารอันโอซะมานำพี่น้อง น้องงัวน้องงัวน้องงัวมักเดือเอเออีกพี่น้องเอ้ยว่าอะไรกันน้ำลายไหลเลยเนาะอยากกินแหงและต้มส้มน้องงัวเซอร์เบอร์มะขามอ่อนเนาะเฮ็ดน้ำแบบส้มๆนัวๆหอมหัวข่าได้จังน้อยอื้อหือว่ามาเลยอยากเฮากะเกียมไปเบิ่งนำกันเลยเนาะมื้อนี้นกกะมีสูตรพิเศษในการต้มน้องงัวเนาะทุกคนรับรองว่าข่าว ข่าวเดียวเบิด <laughs> ย่านเบิดตั้งแต่ตอนต้มพี่เลยเนาะนกสิกินก่อนพี่น้องเฮาไปเบิ่งกันเลยเนาะว่านกสิมีวิธีการต้มแบบเลย ต้มแบบเลยเพิ่มมันแซ่บเนาะทุกคน ไป เน่เน่เน่อีซูซี่ มึงจิไปบ่ กูถ่ายวิดีโอท่านเลยและมาตลอดได้มึงได้ ซูซี่ อยู่ดีเด้อมึงเด้อ นี่เนาะทุกคนก็คือน้องงัวอาหารอันโอซะของเฮาในค่ำคืนนี้เด้อพี่น้องเบิ่งไหม เบิ่งไหม อันนี้เนาะเอิ้นว่าหมากเดือ ส่วนว่าอันนี้มันหันเฮาเอิ้นว่าต้นกล้วยเด้อทางบ้าน เอฟ ซี เอิ้นว่าอะไรกับคอมเมนต์บอกเดี๋ยวเด้อเนาะทุกคน อันนี้หันว้าวทางนี้หมากเดืออะไรแท้แล้ววะ ตอนนี้นกกาจิมาเก็บหญ้าออกก่อนเนาะ แล้วเฮาจึงจีล้างเสื้อน้ำ นี่ หลายให้หลายว่าทุกคน นี่เนาะ อันบางๆมานี้เราจะดึงออกเลยเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันจะมีขี้ดินติด อันนี้เราจะดึงทิ่มเลย แน่ทุกคน ทำหน้าเฮาโบล้างดีเนาะ อันนี้คือขี้ดินเนาะ เข้าไปอยู่ทางในหมด จกมาทางนี้ดีกว่าไหม ว้าว เอามันเข้าไปทางเลยแล้วเนี่ย อืม พี่น้อง ขี้ดิน จะดึงออกแบบนี้เลย นี่เนาะทุกคน ขี้ดิน อีพ่อเศร้าบอกว่า เธอใจขี้เหงื่อออกดีๆแล้ว เธอล้างแต่น้ำเดียวเลยย่า เดี๋ยวนี้ต้องได้ดึงออกหมดพี่น้อง นี่นะทุกคน เซ่ มา ซูซี่ มึงเด้อมึงเด้อ โอ้ย <laughs> น้ำเต็มแล้วพี่น้อง บัวมันเป็นอย่างนอกมานกงามนี่ทุกคน มามือก้อเขาจะมานี่ ล้างน้ำก่อน ล้างน้ำหนึ่งก็น่าจะได้เนาะนี่มันก็สะอาดหมดแหละ ว้าทุกคนก้านกล้วยนะ นี่คือก้านกล้วย มันเป็นถุงอยู่ทางใน ทุกคนอีพ่อว่าเฮอล้างน้ำเดียวดอก แล้วเฮาก็ล้างน้ำเดียว เนี่ย สะอาดเลยเนาะวันนี้เนี่ย หลังจากที่เฮาข้างหม้อแล้วเฮาก็จิเอาข่าเบอร์ขี้หูดหัวสิงเคอมาต้มเสิร์เนาะพี่น้อง จวกลงไปเลยเพราะว่าข่าขาวเนาะ ใส่เกลือลงไป ใส่แป้งนัวลงไป ต่อมากะเบอร์มะขามเนาะทุกคนอันนี้ขาดบ่ได้เลยเด้อเฮ็ดต้มส้มน้องงัวเซอร์เบอร์มะขามเนาะรับรองว่าแซ่บแท้แน่นอนเลย เซอร์ลงไปในหม้อของเฮาเด้อบัดนี้ ตอนนี้นกการอท่าเฮอน้ำฟดเนาะทุกคนหลังจากที่น้ำฟดๆแล้วเฮาก็จึงเอาน้องงัวลงไปต้มเซอร์น่ะเนาะเพราะว่าคันเฮาเอาเซอร์ตอนน้ำบ่ฟดหันรับรองเลยเนาะว่าน้องงัวของเฮากินบ่ได้เด้อพ่อแม่พี่น้องมันคาวบ่ได้แม่นคาวเดียวเบิดได้อันนี้มันคาวแท้ๆเลยเด้อแล้วที่สำคัญก็คือเนาะอันนี้เป็นความเชื่อของผู้เฒ่าผู้แก่คนสมัยตะกี้นะเนาะก็เจ้าว่าเวลาเฮาต้มน้องงัวนี่นะเฮาบ่ต้องปิดฝาหม้อเด็ดขาดเนาะเพราะว่าคันกรณีเฮาปิดหั้นน่ะ โตแม่มันหั้นน่ะทุกคนมักจิเสื่องลูกเนาะเสื่องลูกไว้ป่าไว้ภูไว้ดงหั้นน่ะเฮาไปซอกไปหาหั้นมันจิบ่เห็นลูกของมันเนาะอันนี้ก็เป็นความเชื่อที่นับถือกันมาตั้งแต่บูฮานกาลจนฮอดปัจจุบันนี้หั้นแหละเนาะทุกคนเพราะว่าแต่ละปีแต่ละเทื่อเนาะตรงวัวเกิดลูกหั้นเฮาก็บ่ได้ปิดฝาหม้อจักเทื่อเฮาก็ย้านมันเสื่องลูกหั้นน่ะเนาะแล้วหลังจากที่อันตรงงัวหั้นน่ะมันเกิดลูกแล้วก็น้องมันออกมานี่เนาะเฮาก็ต้องได้ปาดน้องมันหั้นน่ะเฮ้อแม่มันกินหน่อยนึงเพื่อว่าเฮ้ออันลูกมันหั้นเนาะตุ้ยพีมีแฮงเฮ้อเป็นน้ำตู้น้ำนมและอีกอย่างก็เจ้าจิเอิ้นว่าเป็นค่าจ้างของมันจ้างอะไรนกก็บ่ฮู้เนาะเออมันก็เกิดมาแล้วนะ <laughs> อันนี้ก็เป็นความเชื่อเนาะและนกกะมาเว้าให้ทุกคนฟังซาอีพ่ออีแม่เซาเว้าให้ฟังขนาดเนาะตอนนี้รอท่าเฮ้อน้ำฟดแล้วเฮาก็จีเอาน้องงัวลงไปต้มแล้วเด้อพี่น้อง ทุกคนตอนนี้หม้อของเฮาก็ฟดได้ที่เลยเนาะบัดนี้ก็ถึงเวลาเอาน้องงัวลงแล้วเด้อ นี่อันนี้คือน้องงัวของเฮาเฮาก็จิทอกลงไปเลยเนาะทุกคน ว้าว บัดนี้ก็มีแต่ต้มเพื่อมันสุกเนาะ เดี๋ยวจักน้อยเฮาจึงจิคนเฮอน้ำฟดแล้วเฮาจึงคนมาเนาะทุกคน เพื่อบ่ให้มันคาว หม้อน้องงัวของเฮาก็ถือว่าฟดอย่างดุเดือดเลยเนาะหม้อฟดแล้วเฮาก็คนได้เลยเด้อบัดนี้ อืมเดี๋ยวนกจิตักขึ้นมาให้เบิ่ง เป็นตาแซ่บขนาดเลย เบิ่งนะ นี่เนาะทุกคน น้องงัว
จับตัวน่ะอย่างก้อนอันนี้ ก้อน
เนี่ย เบิ่งน้ำซุปเนาะทุกคน เข้มข้นขนาดเลย อันนี้ก็คือน้องวัวที่เราต้มสุกแล้วเนาะ ตอนนี้เอ้ยเฮากะกำลังจิปาดออกเป็นซิ้นๆนะจ๊ะ ของดีเด้อพี่น้องนั่นนี่นะ อืม แซ่บบ่
มันจะแซ่บ
แซ่บสุดยอดเลย น้ำลายไหลเลยนี่พี่น้อง <laughs> แต่ว่ายังบ่กล้าซีมเนาะ ย่านเอื้อยปาดมือ เดี๋ยวหากกล้วยนี่เฮาก็สิตัดออกไว้ให้อีพ่อกินเนาะทุกคน อืม
ทุกๆย้อนแม่มึงมา สู่มีญาติวัดบ่วัดเป็นไรบ่
ซีม
เจ็บคอบ่นี่
อันนี้ อันนี้คำแรกเนาะทุกคน
โอ้มันเข้าคำเนาะ
นกจีลองซีมเบิ่ง มันจะมีมักเดื้อและก็มีหากกล้วยนำเนาะ กินสองอันพร้อมกันเลยพี่น้อง คำแรกเนาะนกจีพาทุกคนมาซีมเบิ่งเนาะว่ารสชาติของน้องงัวปีนี้หันมันจิเป็นแนวเลอบ่ได้กินตั้งแต่ปีกายมาเลยเนาะ ปีกายหากันมาได้กินเทื่อนี้ อันนี้ก็เป็นเทื่อแรกเลยเนาะทุกคน นกกะจิกินทั้งมักเดื้อและก็ทั้งหากกล้วยพร้อมๆกันเนาะ เฮามาซีมเบิ่งเนาะรสชาติของมัน อืม แซ่บแฮงทุกคน เวลาย้ำเนาะ ต้นกล้วยมันจะเป็นกระดึดกระดึดกระดึดและมักเดื้อหันมันจะเป็นแบบนุ่มๆละมุนละไมในปากเวลาย้ำผสมผสานกัน สุดยอดเลยทุกคน อืม หลังจากซอยแล้วเราก็มาเอาลงหม้อคืนเด้อ ว้าวพี่น้อง บาดนี้ก็ได้เวลาแล้ว ได้เวลามาจวดนำกันเลยเด้อเบิ่งไหม อันนี้เด้อคือต้มส้มน้องงัวเนาะ สูตรพิเศษของนกเด้อทุกคน และนกก็ได้บอกเคล็ดลับไปเด้อเนาะว่าวิธีต้มน้องงัวเอ็ดแนวเด้อและขั้นตอนขั้นตอนการต้มน้องงัวอันเฮาเอ็ดแนวเลอแด้นะ เนี่ย อันนี้คือเบอร์มะขามเนาะ มันส้มแล้วเฮาเกาออก แซ่บสุดยอดเลยพี่น้อง พี่น้องทางผัวมานี่บ่เอิ้นเลยเนาะผู้เลยมีผัว <laughs> สำหรับพาข้าวแลงของเฮามื้อนี้ก็มีเมนูพิเศษเนาะ อันนี้ก็คือต้มส้มน้องงัวเด้อพี่น้อง แล้วต่อมาเนาะ อันนี้ก็คือยำมะเขือเนาะ ยำมะเขือสดๆเก็บจากสวนเลยทุกคน
อันนี้เหมือนบ้านนี่ก็ให้กิน
อันนี้นะ แล้วต่อมาเนาะก็มีแจ่ว แจ่วมะเขือดิบๆ อันนี้ก็จากสวนคือกันเด้อ ไปกินกับเขียบหมูสุดแซ่บเลยพี่น้อง สำหรับอาหารแลงของเฮามื้อนี้ก็มีเท่านี้เนาะ เด้ มาเด้อ มาเด้อ เกียมมากินนำกันเด้อ กินข้าวแลงเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเหนียวฮ้อนๆทุกคน
ไปน้ำดุงเนี่ยเนาะ
จอก
มื่นประการพ่อเนาะมือเนาะลุงไปผู้เดียว
จอกจอกสองอัน
รถเสียอา
น้องงัว
มันเห็นรถทหารมันลุ่มมันว่าอันป้านั่นมันรถเสียอาฮู้สึกว่า
สดน้ำก่อน
อืม จืดเนี่ย
มื่นลุงก็จะไป
ไปคิดว่าเสียอา
ให้เนาะคือเราสะอาด
ไปพูน
ครับ
ไข่นะ กินไหม
เลาะแถวทุ่งไร่
แซ่บแฮงพี่น้องมาดู
สักต้นว่า
ซดน้ำฮ้อน
กินไปกี่หุ่นนะ
ๆมีแฮง
โอ้ยลูก
วันนี้
เดี๋ยวไปเยี่ยมเนาะไปอยู่แล้วกองรถเนาะบู๊แล้ว
คำที่สอง
เสื้อบดเนาะบด
อืมแซ่บอยู่เลย
แม่จะบดเฮ็ดส้มเอา
อุ้ยลูก
ไอ้
คำที่สามพี่น้องมาเด้อเป็นไหม
นี่บิวกินอันนี้ลูก
เดือนมีสาม
เดี๋ยวเธอว่าเจ้าไม่ได้
แซ่บ